จะมานำเสนอวิธีการตีฟักทอง เฮ้ย เหนื่อยชิบหาย อ่ะเอาไปต่อแล้วกันกูเหนื่อยละ อี ไม่เป็นเฮียอะไรเลย ฟาดแม่งปานวาลีเอาเชี่ยไม้หัก แตกสิไว้ซาด ทำไงดีวะ ขึ้นสไลเดอร์แป๊บ ลงมาละทำไมวะเคลี้ยงแม่งเลยยังไม่แตกอีก รับแป๊บเพื่อนได้เลย เตรียมพร้อม กูไปแล้วเพื่อนโยนเลยได้ไป เยี่ย กูลอยได้แป๊บเปิดสแตนก่อน เคลี้ยงแม่ง